เออนี่จะพึ่งพาเรื่องแจ้งความทวิตตัวทวิตเตอร์ปลอมสักนิดหนึ่ง แสบมาก เมื่อวานนี้ยังไม่มีติ๊กฟ้าเลย ล่าสุดพอเราประกาศปุ๊บมันไปติ๊กฟ้าก่อน
ว่าเป็นของกลัวโดนปิดเหรอคะ
นั่นน่ะสิ
อุ้ยอย่างนี้จะปิดยากขึ้นนะวะคะ
แต่มันจะเป็นหลักฐานแน่นอนไอ้ทวิตเตอร์ตัวปลอมเพราะยิ่งดี ไปหักบัญชีใครไอ้นั่นแหละมัน
อ่าใช่ใช่ต้องจ่ายเงินใช่
ถูกไหม เพราะมันต้องจ่ายสตังค์ไง
ใช่
ไอ้เราหรือก็แค่ส่องนะ นี่
เดี๋ยวไบร์ทลองเข้าไปดูสิคะว่ามีคน follow ตัวปลอมเท่าไหร่
ตำรวจไซเบอร์ท่านติดต่อมาแล้วเมื่อสักครู่ฟัง น้องไบรท์
เราจะแจ้งความ
เออนี่ ทำกระทั่งเราสงสัยเราปลอมหรือเปล่านะเนี่ย นี่ขนาดไปซื้อติ๊กฟ้าด้วยล่าสุด <laughs> แม่ร้ายจริงๆร้ายจริงๆนี่
เพิ่งซื้อหมาดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะเมื่อวานนี้ยังไม่มีเลยตอนเช้า นี่ทีมงานบอมไปติ๊กฟ้าแล้ว
ทำไม search ไม่ขึ้น
อ่า อันเนี้ยของ ของปลอมเห็นไหม S O R R Y U T ไม่มีตัว H แล้วก็เป็น เก้าหนึ่งหนึ่งห้า อันนี้ทวิตเตอร์นะ ท่านผู้ชมไม่ได้เกี่ยวกับ Facebook นะ
แต่อันปลอมทำไม search ไม่ขึ้นนะคะ
มันบล็อกน้องไปแล้ว หลังจากที่ดูเมื่อเช้า
เขารู้ได้ไงว่าเป็นหนูเพราะว่าหนูเอาไว้ส่องเหมือนกัน
หนูตั้งชื่ออื่นเหรอ
ตั้งชื่อมั่วๆ เอาไว้ส่องคนอื่นเหมือนกัน
เอาเถอะดูข้อความเห็น
อันนี้ไงนี่ไง
เออ
แปดชั่วโมงที่แล้วยังโพสต์อยู่เลยเนี่ยใช่ไหมอันติ๊กฟ้าเนี่ยค่ะของปลอมใช่ไหม
นี่ไง ใช่ แล้วมันเหมือนพี่มากเลยจนกระทั่งพี่คิดว่าพี่เป็นตัว
ใช่ลักษณะวิธีการเขียนเนี่ยบอกอ้าวแย่กว่าเดิมหรือไม่ตำรวจเจอกล้องวงจรปิดตั้งแต่สิบสองมกราแล้วทำไมยังเอาลุงเปียกไปทำแผน
นี่ เออคือเหมือนเป็นพยายามจะใช้สำนวนพี่
อืม
แต่เนื้อหามันไม่ใช่
นี่เนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เนี่ย โอ้โห
ใครกันเนี่ยไหนดูสิ
ฮะ
เธอคือใคร
เออ
มีคนเริ่มไป follow
สาม เค เท่าไหร่
สามพัน
สามพัน อ้าว
โอ้เขียนหลายเรื่องเลยนะเนี่ย
ใช่
<coughs>
ไอ้นี่มันปักหมุดคนเป็นล้านแล้วเห็นไหมน้อง
อุ้ยเอออุ้ยอันนี้แชร์กันเป็นหลายหมื่นเลยค่ะ
เห็นไหม เออ เออนั่นทวิตเตอร์ทำเรื่องซะแล้ว
คนก็นึกว่าเป็นพี่ยุทธแล้วเขาไปติ๊กฟ้าด้วยอ่ะ
แต่ผมต้องแจ้งเอาไว้ด้วยเพราะว่า คือการมาแอบอ้างที่ข้อหนึ่งแต่ข้อหนึ่งก็คือกรณี คุณไปโพสต์ภาพที่มีเยาวชนเปิดหน้า
อืม
แล้วก็ใส่ชื่อเขาเนี่ย ผิดกฎหมายล้านเปอร์เซ็นต์
อืมใช่เพราะว่าถึงแม้ว่าจะเป็นผู้กระทำความผิดแต่ยังเป็นเยาวชนอยู่กฎหมายก็จะคุ้มครองเขานะคะ
น้องไบร์ท คุ้มครองเข้มข้นมากตามพรบคุ้มครองเด็ก
แต่อันนี้เขาเบลอหน้านะนี่เขาโพสต์อีกเนี่ย
เออ เอา กลับมากลับมากลับมา ท่านผู้ชมตอนนี้เท่าไหร่แล้วน้องไม่ดูพอแล้ว
ดูทวิตเตอร์ตัวปลอมของพี่ยุทธอยู่
นี่เที่ยวไปส่องก็เหมือนกันเหรอ
ใบก็ส่อง
พี่ก็ไปส่องไง
เออทวิตเตอร์ใบกู้ไม่ได้อ่ะอันที่ใบเคยเล่นนะคะ
ฮะเอาเถอะ เปิดดูเร็วซิตอนนี้คนเป็นยังไง
ใบก็ คนเข้ามา
เดี๋ยวจะได้พูดคุยกันต่อแล้วนะ
เดี๋ยว อืมเอามาอีกทีหนึ่งนะคะ
เอ่อ อะไร
อืม
ทำไมไม่มีอะไรเลย
อืมอืม แต่ตัวปลอมเขียนดีเนี่ย <laughs> นี่คุณผู้ชมเขาไปดูใช่ใช่เขาเขาจะเลียนแบบพี่ยุทธอ่ะใช่เขาจะเลียนแบบ
ก็นี่ไงมันถึงบอกว่าเป็นคนไทย เพื่อจะสร้างไอ้เขานี่ขึ้นมาแล้วพอได้จำนวนคนจำนวนหนึ่งก็จะได้เอาไปขาย
อื
หรือไม่งั้นก็จะแอบอ้างเป็นพี่เพื่อจะรับเงินรับทองอะไรก็ตามทีเนี่ย
ม
ท่านผู้ชม
อืม
อ่า ให้ลูกเพจลุม report ไม่อันนี้ไม่ใช่เพจเป็นทวิตเตอร์ เอ่อเดี๋ยวถ้าจะมาไอ้เฟซบุ๊กตัวจริงผมใช้ คือจะบอกก็งงไปกันใหญ่ คือ มันแสบมาก คือ Facebook ผมเนี่ยใช้รหัส
อืม
ใกล้เคียงกับที่มันปลอม ไอ้สรยุทธ์นั่นน่ะ
อื ม
นึกออกใช่ไหม ก็เลยพูดยากไปหมดเลยต้องกลับมาแก้ไขอะไรกันก็ไม่รู้
ค่ะ
อ้าว
ระวังตัวปลอมไปแจ้งว่าตัวจริงเป็นของปลอมนะครับ
เป็นไปได้นะเพราะไปซื้อติ๊กถูกแล้ว
ใช่
ติ๊กฟ้า
ถ้าอย่างเงี้ยจะปิดยากด้วยอะค่ะใช่ไหม
ฮะ
พี่ฮงก็ไม่มา
นั่นน่ะสิ แต่ผมมองในแง่ดี เพราะเรารู้เลยทีนี้เพราะมันต้องมีการหักบัญชีใช่ไหม
เธอคือใคร
อ่ามันต้องหักบัญชีไอ้นั่นแหละ
อืม แล้วตกลงช่องนี้ตัวจริงหรือตัวปลอมครับ
นี่ยังสงสัยอยู่เลยน้องตัวจริงไหม
หรือตัวปลอม
อ่ะท่านผู้ชมเอ่อ
เอ้า ที่คุณผู้ชมฟ้อง
ว่า แนะนำพี่ต้องเปลี่ยนชื่อ หมายถึงให้ผมเปลี่ยนชื่อไปเป็นชื่ออื่น แล้วใครก็จะรู้จักผม
หนักเลย หนักเลย
คือเราต้องยอมมิจฉาชีพขนาดนี้เหรอ ฮะ
มีอันนี้ค่ะมีอันนี้อัน
อะไร ผู้อำนวยการสนขไปออก The Standard พี่เราโทรศัพท์นัดไว้แล้ว
ค่ะ
แต่มันต้องมีความพร้อมเรื่องข้อมูลสักนิดหนึ่ง
อืม
น้องไบรท์ อ้าวไหน
ตัวปลอมแจ้งตัวจริงนี่ฮาเลยนะครับ
เออ เออ
ตัวปลอมเชียร์แมนยู
ฮะ
คุณผู้ชมเขียนเข้ามา
ไอเนี่ยหนักที่สุดเอาเรื่องเลย เออเดี๋ยวดูสักนิดหนึ่ง อืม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  อ่าท่านผู้ชม ทวิตเตอร์ตัวปลอมเนี่ยย้ำอีกทีหนึ่งใครก็ได้ถ้าดูอยู่ถ้ามีบัญชี Account Twitter หรือ X ช่วยไป report หน่อยว่ามันตัวปลอมถึงแม้มันจะซื้อติ๊กฟ้าแล้วก็เถอะไอตัวจริงยังซื้อไม่ทันเลยตอนนี้ ใช่ไหม
ค่ะ
มันใช้อ่าเขาเรียก at อะไรนะสรยุทธแบบยุทธไม่มี H
อ่าแบบภาษาอังกฤษอะค่ะ S O น้องเลื่อนมาให้พี่ใบนิดนึงนะ
อ่า
S O R R A Y U T นี่ปกติของพี่ยุทธเนี่ย Y U T คำว่ายุทธเนี่ยมันจะต้องมี H เป็น U Y U T H แต่นี้มัน Y U T แล้วปกติของพี่ยุทธจะเป็น
อ่ะ
เก้า หนึ่ง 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 นี่กลายเป็น เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า
อ่ะ อ่ะคือเอาทวิตเตอร์นะอย่าไปงงกับ Facebook เดี๋ยว Facebook ไม่เกี่ยวนะงานนี้แยกออกไปก่อนนะ เอาทวิตเตอร์
เดี๋ยวคุณผู้ชมไป report Facebook
ไอไป report Facebook ไป report บัญชีผมเลยเสร็จเลย อ่ะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าอย่างนี้ขอความช่วยเหลือสักหน่อยไม่รู้จะช่วยกันได้หรือเปล่า